ดีใจกับน้องแตงโมมากในที่สุดก็มีหนึ่งคนบนเรือสารภาพ แต่นางคุณแซนยังปากแข็งแถมยังพูดมีพิรุธเพียบในรายการต่างๆ ขอให้วิญญาณของคุณแตงโมช่วยให้ความจริงครั้งนี้ปรากฏ คุณแซนจะกลัวอะไรถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ต้องออกอาการคนร้อนตัว ป่านนี้คงกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่นานหรอกดูทนายรูปหล่อเป็นตัวอย่างเถอะ ชีวิตคนไม่ใช่ผักปลาใครที่มันทำกับน้องแตงโมไว้ต้องรับผลของการกระทำสู้ๆนะทีมงานที่จะรื้อฟื้นคดี ว่าใครเป็นคนทำให้คุณแตงโมเสียชีวิตและใครที่ไม่จริงใจกับคุณแตงโม แปลกตั้งแต่เปลี่ยนเวลาในรูปแล้วพิรุธเพียบคนถ่ายรูปจะเปลี่ยนเวลาทำไม ในมือถือถ้าไม่เปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนเวลานั้นแตงโมยังมีชีวิตอยู่ แต่ในความจริงแตงโมในเวลานั้นอาจจะไม่อยู่แล้ว ฉีกหน้ากากขบวนการยุติธรรมให้ประชาชนรับทราบให้ทั่วโลก กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอจะเร็วหรือช้าก็ขอให้แตงโมได้รับความยุติธรรม คนใจร้ายได้รับผลกรรมตกตามกันไปจะรวย หรือจนก็คนเหมือนกันทุกคนรักชีวิตเหมือนกัน น้ำตาแห่งความหวังหลั่งไหลเมื่อมีสัญญาณว่าแตงโมนิด้าอาจจะได้รับความยุติธรรมที่เธอควรจะได้รับเสียที แม้ว่านายแซนจะยังคงปากแข็งและปฏิเสธข้อสงสัยอย่างไม่ลดละ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในรายการข่าวล่าสุดกลับชัดเจนว่าอาการของเขาเริ่มแสดงถึงความร้อนรนอย่างเห็นได้ชัด อีกทั้งยังมีผู้เกี่ยวข้องรายหนึ่งที่ถึงขั้นหลุดปากสารภาพข้อมูลสำคัญ ที่อาจเป็นกุญแจไขคดีนี้ ตั้งแต่เริ่มต้นคดีการเสียชีวิตของแตงโมเต็มไปด้วยข้อพิรุธที่สร้างความสงสัยแก่สาธารณชน หนึ่งในข้อสงสัยหลักคือคำกล่าวอ้างของนายแซนที่ระบุว่าแตงโมตกเรือขณะไปปัสสาวะท้ายเรือ ซึ่งเมื่อวิเคราะห์จากบริบทผู้หญิงเป็นดาราชื่อดังที่สวมชุดที่ซับซ้อนและอยู่ท่ามกลางผู้ชายที่ไม่สนิท คำกล่าวนี้จึงขัดกับความเป็นจริงอย่างยิ่งนอกจากนี้เรือยังมีห้องน้ำที่สามารถใช้งานได้ การอ้างว่าเธอเลือกไปท้ายเรือจึงเพิ่มความเคลือบแคลงใจให้แก่สังคม การที่คนบนเรือไม่ได้แสดงความกระวนกระวายใจมากพอหลังแตงโมตกน้ำหากเป็นเหตุการณ์จริง ผู้คนบนเรือควรจะแสดงความพยายามค้นหาเธออย่างต่อเนื่องตลอดคืน แทนที่จะเลือกกลับบ้านอย่างไร้ความกังวลการกระทำนี้ จึงถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ผิดธรรมชาติอย่าง ยิ่ง ประชาชนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับคดีนี้ เพราะเห็นว่านี่คือปัญหาที่สะท้อนถึงระบบยุติธรรมในประเทศไทย ความล่าช้าและความไม่โปร่งใสทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงความเป็นธรรมในสังคมเมื่อไม่นานมานี้ คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์และทนายความผู้ช่วยรื้อคดี เปิดเผยว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจบางรายพยายามยุติการสอบสวนคดีแตงโมโดยให้เหตุผลว่า คนตายไปแล้วจะตามไปเพื่ออะไรคำกล่าวนี้สร้างความโกรธเคืองแก่สังคมอย่างมาก เพราะหากระบบยุติธรรมไม่ยืนหยัดเพื่อคนตายประเทศจะดำรงอยู่ได้อย่างไร การเสียชีวิตของแตงโมไม่ใช่เพียงเรื่องส่วนตัวของเธอเท่านั้นแต่เป็นกระจกสะท้อนความอ่อนแอในกระบวนการยุติธรรม หากปล่อยให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปโดยไม่มีการลงโทษผู้กระทำผิด จะเป็นการส่งสัญญาณว่าผู้มีอำนาจและเงินสามารถปิดบังความจริงได้ โดยไม่ต้องรับผิดชอบ สิ่งที่ทำให้คดีนี้ดูน่าสงสารและสะเทือนใจมากขึ้น คือพฤติกรรมของคนที่อ้างตัวว่าเป็นเพื่อนของแตงโม ความไม่ใส่ใจและการกระทำที่ขาดความจริงใจของพวกเขาทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงความเป็นเพื่อนที่แท้จริง เพื่อนควรจะเป็นคนที่ยืนอยู่ข้างเราทั้งในยามสุขและยามทุกข์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นบนเรือลำนั้นกลับเป็นสิ่ง ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง หลักฐานและพยานแวดล้อมหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่าบางคนบนเรืออาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของแตงโมโดยตรงหรือโดยอ้อม การหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบและการสร้างเรื่องราวเท็จเพื่อปกปิดความจริงทำให้เรื่องราวซับซ้อนยิ่งขึ้น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีบุคคลและองค์กรที่พยายามทำให้คดีนี้กลับมาอยู่ในความสนใจของสาธารณชน อาจารย์ปานเทพและคุณอัจฉริยะเป็นสองบุคคลสำคัญที่ไม่เคยยอมแพ้ต่ออำนาจมืด พวกเขาใช้เวลาและพลังงานอย่างมากในการรวบรวมพยานหลักฐานและทำงานอย่างตรงไปตรงมาเพื่อคลี่คลายคดีนี้ ความมุ่งมั่นของพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจให้คนในสังคมลุกขึ้นสู้เพื่อความยุติธรรมอีกครั้ง สังคมไทยยังคงคาดหวังว่าความพยายามของคนดีเหล่านี้ จะนำไปสู่การเปิดเผยความจริงและการลงโทษผู้กระทำผิดอย่างสมควร การต่อสู้ของพวกเขาเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังที่บอกว่า แม้ในระบบที่ดูเหมือนไร้ความหวังก็ยังมีคนที่ยืนหยัดต่อความถูกต้อง เตือนใจสังคมว่าความจริงไม่ควรถูกปิดบังด้วยเงินหรืออำนาจ คดีนี้ยังเผยให้เห็นถึงพฤติกรรมของคนใกล้ตัวแตงโมที่แสดงออกถึงความไม่จริงใจ แม้จะเรียกตัวเองว่าเพื่อนแต่การกระทำของพวกเขากลับตรงกันข้าม หามกับคำว่าเพื่อนแท้ ขอให้แตงโมได้รับเกียรติในฐานะผู้ที่ถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรม ขอให้ผู้กระทำผิดได้รับผลแห่งกรรมที่เหมาะสม และขอให้บุคคลที่ช่วยกันสู้เพื่อความจริงประสบแต่ความสุขความเจริญต่อไป นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของดาราที่เสียชีวิตแต่คือบทพิสูจน์ของสังคมไทยว่าจะสามารถยืนหยัดต่อสู้เพื่อความยุติธรรมได้หรือไม่ หากทุกคนร่วมมือกันคดีนี้จะกลายเป็นหมุดหมายสำคัญของการสร้างความเปลี่ยนแปลงในระบบยุติธรรมของประเทศไทย อาจารย์ปานเทพและคุณอัจฉริยะรวมถึงกลุ่มบุคคล ผู้ทุ่มเทให้กับความยุติธรรมยังคงดำเนินไปอย่างดุเดือด อาจารย์ปานเทพชี้ให้เห็นถึงความขัดแย้งในคำให้การของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยหลักฐานที่มีน้ำหนัก เช่นข้อมูล GPS จากมือถือของแตงโม ซึ่งแสดงให้เห็นความไม่สอดคล้องกันระหว่างจุดที่แตงโมตกเรือและจุดที่เพื่อนๆอ้างว่าอยู่ข้อมูลเหล่านี้ยืนยันได้ว่าคำพูดของผู้เกี่ยวข้องบางคนเป็นเพียงการแต่งเรื่องเพื่อปกปิดความจริง ความจริงที่อาจพลิกสถานการณ์ของคดีนี้กลับสู่จุดที่ยุติธรรม คดีนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความผิดพลาดหรือความไม่ตั้งใจแต่ยังแฝงด้วยอิทธิพลของผู้มีอำนาจซึ่งเกี่ยวพันกับคนบนเรือ บางคนมอง มีความสัมพันธ์กับบุคคลในระบบยุติธรรม เช่นอัยการหรือผู้พิพากษา ทำให้การต่อสู้เพื่อเปิดเผยความจริงกลายเป็นการแข่งขันที่ดุเดือด ระหว่างหลักฐาน ทางวิทยาศาสตร์ และคำให้การที่มีข้อกังขา ในอดีตมีหลายกรณีที่คดีซับซ้อนถูกทำให้เงียบหายไปด้วยการใช้เงินและอำนาจ แต่คดีนี้กลับตรงกันข้ามเมื่อสังคม เริ่มมองเห็นความไม่โปร่งใส ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ และเรียกร้องให้มีการตรวจสอบซ้ำอย่างละเอียดนี่คือสิ่งที่ทำให้คดีแตงโมเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญในระบบยุติธรรมไทย คำอธิบายของนายแซนหนึ่งในผู้เกี่ยวข้องในคดีนี้ถูกตั้งคำถามอย่างมาก จากประชาชนแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ เป็นคำกล่าวที่ขัดกับสามัญสำนึกอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นความไม่สมเหตุสมผลของสถานการณ์หรือความเหมาะสมในเชิงพฤติกรรม โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าแตงโมสวมชุดบอดี้สูทที่ไม่เอื้อต่อการปัสสาวะในสถานการณ์ดังกล่าว ทั้งยังมีห้องน้ำในเรือที่สามารถใช้งานได้ การอ้างเช่นนี้ไม่เพียงแต่ขาดน้ำหนักแต่ยังแสดงถึงความพยายามปกปิดความจริงที่ชัดเจน การขาดความพยายามของคนบนเรือในการช่วยเหลือหรือค้นหาแตงโมหลังจากที่เธอตกน้ำ หากเป็นเหตุการณ์จริงที่ไม่ใช่การกระทำโดยเจตนา คนบนเรือควรแสดงออก ถึงความกังวลและเร่งดำเนินการค้นหาทันที ซึ่งไม่ปรากฏให้เห็นในคำให้การหรือพฤติกรรมของพวกเขา ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์ พยานวัตถุถือเป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือที่สุด ขณะที่พยานบุคคล โดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรง มักมีความน่าเชื่อถือน้อยที่สุด การพิจารณาในชั้นศาลควรคำนึงถึงข้อมูลวิทยาศาสตร์ เช่นการตรวจสอบบาดแผลร่องรอยการตกน้ำ และสภาพแวดล้อมในวันเกิดเหตุ สิ่งเหล่านี้เป็นข้อมูลที่จับต้องได้และไม่มีอคติ หากได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียด และรอบคอบจะช่วยตอบทุกข้อสงสัยที่ยังค้างคา หลักฐานสำคัญอีกประการหนึ่งคือการวิเคราะห์ข้อมูล GPS ซึ่งสามารถชี้ชัดถึงตำแหน่งของเรือในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ การวิเคราะห์เชิงเทคนิคนี้ช่วยเสริมความน่าเชื่อถือของการสอบสวน และลดความคลุมเครือที่อาจเกิดจากคำให้การของพยานบุคคล คุณอัจฉริยะและอาจารย์ปานเทพเป็นสองบุคคลสำคัญที่ยังคงเดินหน้าค้นหาความจริง แม้จะต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลทั้งจากกลุ่มผู้มีอำนาจและความซับซ้อนของคดี หลายคนแสดงความชื่นชมต่อความกล้าหาญและความเสียสละของพวกเขาในการเปิดเผยข้อมูลสำคัญ ทั้งสองบุคคลนี้ไม่เพียงแค่รวบรวมหลักฐานแต่ยังให้ความรู้แก่สาธารณชนเกี่ยวกับ ขั้นตอนและปัญหาในระบบยุติธรรม เพื่อสร้างความเข้าใจและแรงสนับสนุนจากสังคม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการผลักดันให้คดีนี้ดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ประชาชนจำนวนมากทั้งในและนอกประเทศยังคงตั้งคำถามเกี่ยวกับคดีนี้ หลายคนชี้ให้เห็นว่าคำอธิบายของผู้ต้องหาไม่ได้รับการยอมรับในสายตาของสังคมโลก การที่ดาราสาวอย่างแตงโมจะปัสสาวะท้ายเรือ ในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสมเช่นนี้ถือเป็นสิ่งที่ขัดกับสามัญสำนึกกอย่างมาก ความกังวลนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในประเทศไทย ต่างชาติเองก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมในคดีนี้เช่นกัน การที่เรื่องราวถูกเปิดเผยสู่สายตาสากล ช่วยสร้างแรงกดดันให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องทำงานอย่างโปร่งใสมากขึ้น การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในคดีนี้ ไม่ใช่เพียงการทวงคืนสิทธิ์ให้กับแตงโม แต่มันยังเป็นการต่อสู้เพื่อความเปลี่ยนแปลงในระบบยุติธรรมของประเทศไทย ความหวังที่ว่าวันหนึ่ง กระบวนการยุติธรรมจะสามารถทำงานได้อย่างเที่ยงธรรม และเป็นอิสระจากอิทธิพลของกลุ่มผู้มีอำนาจยังคงเป็นแรงผลักดันให้หลายคนต่อสู้ต่อไป คดีแตงโมนิด้าคือบทพิสูจน์สำคัญของการต่อสู้ระหว่างความจริงและอำนาจในสังคมไทย ขอให้เสียงของประชาชนและความพยายามของผู้ที่ยืนหยัดเพื่อความถูกต้องนำไปสู่จุดจบที่ยุติธรรม เพื่อให้แตงโมได้รับเกียรติและความสงบในที่สุด ขณะนี้การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมยังคงดำเนินต่อไปแต่ความหวังยังคงอยู่